ป๊อปพาเพลิน ป๊อปคอร์นแสนอร่อยสุดปังสวนกระแสโควิด สิบเก้า ที่มียอดขายพุ่งหลายแสนบาทต่อเดือน โอ้ว้าว เพราะความพิถีพิถันในการผลิตและการคัดเลือกวัตถุดิบชั้นดีทำให้เกิดความอร่อยที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครกับป๊อปพาเพลิน
ก่อนไปอิ่มอร่อยนะคะ เรามีแจกกันอย่างต่อเนื่องค่ะ หลาย ๆ คนที่ยังไม่ได้วันนี้ติดตามกันต่อเลยนะคะสำหรับหน้ากากนี่เลยอ่าต้องมีลีลาด้วยนะคะ
ถูกต้องค
เป็น Limited Edition นะ
่ะ
บอกเลยว่าครั้งนี้หมดแล้วหมดเลยนะ
ค่ะ
เข้าไปที่ Facebook Fanpage คุยแซบโชว์นะคะ ตามกติกาแล้วก็ร่วมสนุกกันนะคะ
อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กันก่อนด้วยนะต้อง
ถูกขอบคุณนะโซดาปรินติ้งที่ทำมาให้เรานะคะรีบเข้าไปกันเลยอ่ะไปเลยปะป๊อปคอร์นพาเพลินค่ะ
ใช่อ่ะ ไปเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณบีมคุณติ๊ก
คุณบีมแล้วก็คุณติ๊กจากแบรนด์ป๊อปคอร์นพาเพลิน
ใช่แล้วต้องบอกเลยว่านี่คือเบื้องหลังเจ้าของแบรนด์นี่คนนี้
พาเพลินจริงๆมีหลายรสเลยอะ
จริง ๆ เขาเป็นเบื้องหลังเจ้าของแบรนด์ Oswell Life เมื่อกี้นี้
เมื่อกี้นี้โอ
เมื่อตั้งกี้นี้เองใช
แต่เขาไม่ขาย
้
่
เขาบอกว่าตอนนี้กิจกรรมยามว่างเขาขายป๊อปคอร์น
มาขายป๊อปคอร์นด้วย มันยังไงทำไมเรา
วันนี้เป็นแม่ค้าป๊อปคอร์นค่ะ
ยังไงคะ
จากจากจากที่เราทำเป็นเยลลี่เออเป็นอะไรนะ
เอ่อนมผึ้ง
รอยัลเจลลี่นม
รอยัลเจลลี่นม
เออ
ผึ้งอันนั้นนำเข้าจาก
ผึ้งเออแล้วอยู่ดีๆมาเป็น
ออสเตรเลีย
แล้วอยู่ดีๆมาเป็นป๊อปคอร์นได้ไงอะจ๊ะ
คือมันมีที่มาที่ไปอะค่ะ ก็ตั้งแต่โควิดที่ผ่านมา
ค่ะ
เราก็ต้องกักตัวอยู่บ้านใช่ป่ะคะ
ค่ะ
แล้วนี่เพื่อนสาววิมเลยก็คือแบบว่าเขาแบบก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นแบบเป็นเชฟ ก็คือผลิตพวกเบเกอรี่ทุกอย่างส่งตาม
ค่ะ ทำเบเกอรี่
ใช่ส่งตามโรงแรม
อืม
ตามร้านกาแฟอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่านางก็เจอวิกฤตโควิด ก็เลยมาคุยกัน
ค่ะ
เราจะช่วยอะไรนางได้บ้าง
นิลินไม่ดื้อสิลูก อ่ะฮะ
เนี่ยโปรเจกต์เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ก็คือหนึ่ง
ค่ะ
เราอยากช่วยเพื่อน
คาราเมลค่ะ
ใช่
สองก่อนหน้านี้ตั้งแต่เจอโควิดเนี่ยเราทำบุญมาตลอด
คาราเมลทุเรียน
ถามว่า
ค่ะ
คาราเมลก็คือนมมีกลิ่นอายน้ำตาลเนย
ธุรกิจเรากระทบไหม บอกเลยว่ากระทบแต่มันกระทบ
ค่ะ
มีทุกอย่าง
ในระดับที่เรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยเรายัง
มีทุเรียนด้วย
มีกำลังอะที่อยากจะช่วยเหลือคนที่เขาลำบากกว่าเรา
อืม ค่ะ
เนี่ยก็มาทำตรงเนี้ยค่ะ ได้ยังไม่ถึงสองเดือนดี
ค่ะ
ตอนแรกกะแบบเอาแค่รอดใช่ปะ
อุ้ยเดือนแล้วนะ
ไม่
อืม
ไม่ได้กะว่าจะ
<laughs>
ก็คือช่วยก็คือช่วยพี่
ถึงทุกวันนี้ <laughs> ใช่ค่ะช่วยช่วยพี่
อ่าก็คือมาช่วยเขาบอกว่าตอนแรกคิดว่าจะช่วยแค่ว่าช่วยเพื่อนเฉย
หมดโควิดแล้วพอไม่ทำแล้ว
ค่ะ
ๆหมดโควิด
ก็แยก
ตอนนี้โควิดก็
ก็จะไม่ทำ
ย้าย
ไม่เลย
แล้ว
ใช่ก็แบบว่าตัวใครตัวมันแกก็ไปทำ
ใส่ไงต่อ
ปิดได้แล้วค่ะแล้วก็
เหมือนเดิมฉันก็กลับไปทำงานฉัน
แต่กลับกลายเป็นว่ายอดออเดอร์เป็นยังไง
เอามาราดแบบนี้ ราดเหรอค่ะ
ปังมาก
พี่หนิง
ปังมากครับผม
ได้
ทั้งลูกค้าทั้งตัวแทน
คือยอดออเดอร์นี่เป็นแสนเลยไหม
เยอะมากค่ะ
เยอะมาก
นี่ค่ะ
คือแต่ว่าตอนนี้รายได้ของบิม
ราดบนนี้เลย
กำไรทุกบาทตอนนี้ยังทำบุญอยู่นะคะ เพราะว่าเราเราประกาศไว้แล้วว่าเราจะทำบุญจนถึงปลายมิยอนี้
ค่ะ ค่ะนี่
อ่าแต่แบบว่าคือแบบตัวแทนอะเยอะมาก ทุกวันนี้คือตัวแทนเราแบบเป็นร้อยคนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรารู้สึกว่าเอาแล้วฉันจะเลิกได้ยังไง ถ้าฉันเลิกแล้วตัวแทนล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะมีป๊อปคอร์นเป็นตัวแทนด้วยตัวแทนขายป๊อปคอร์นตามจังหวัดต่างๆ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ซึ่งแบบว่า
ทั่วประเทศไหมคะ
ทั่วประเทศค่ะ เพราะว่าเราเน้นขายออนไลน์ คือมันเป็นวิธีหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเนี่ย
อืม
การที่เรามีตัวแทนก็เหมือนเราช่วยเขาเหมือนกัน
ค่ะ
หลายคนก็คือเจอวิกฤตโควิดโดนลดเงินเดือนเอ่ยตกงานเอ่ยที่ต้องอยู่บ้านใช่ปะคะแล้วก็แนะนำการสอนออนไลน์เขาก็คือขายขนมออนไลน์ทำยังไง
อืม ค่ะ ค่ะ ก็คือช่วยเหลือกันอะเนาะ
ใช่อย่างน้อยอยู่บ้านอะคุณขายของอะกำไรวันละร้อยสามร้อยก็โอเค
นี่ไง
อืม
แป๊บเดียวดิฉันเรียนรู้เทคนิคการขายป๊อปคอร์นพาเพลินเพราะเดี๋ยวดิฉันจะเป็นตัวแทนขายป๊อปคอร์นเหมือนกัน
ทำได้แล้วเนี่ย เออ ก่อนที่จะไปพูดเรามาคุยถึงเรื่อง product ของเราดีกว่า
อ่าได้
เนี่ยเห็นมี
ทำไม่ยากนี่ไง
ค่ะ
รสเยอะมาก มีรสอะไรบ้างคะ
อ่ะคุณติ๊กแนะนำเลยมีรสอะไรบ้าง
ค่ะ รสพื้นฐานของเราตั้งแต่แรกเลยนะคะคาราเมลป๊อปคอร์นคาราเมลคือ
คาราเมลป๊อปคอร์น
คาราเมลป๊อป
คาราเมลพื้น
ขอโทษนะคะคุณผู้ชมขอโทษ
คอร์น
ฐานเลยยังไม่มีอะไรเลยคาราเมลค่ะ
นะคะ อ่าขอโทษนะคะ
อ่ะแต่รสเรารสชาติเราจะอร่อยพิเศษนะคะเป็น
อ่า ค่ะ
อืม
สูตรที่เราคิดค้นกันมาเองนะ
ยังไงคะ
อืม
คะ
อ่า
อือหือ
กรอบนี่แก้วหูล้าวเลยนะ
กรอบแก้วหูแล้ว
อร่อย
มันคาราเมลมันเคลือบเคลือบแบบ
อร่อยหอมอร่อยมาก
ไหน
คือปกติเวลาเราไปกินป๊อปคอร์นอ่ะเราจะกลัวว่าแบบป๊อปคอร์นจะโดนเคลือบทั่วไหม แต่เนี้ยคือเขาเคลือบ
จะหวานเลี่ยนไหม
อะไรนะคะ
จะหวานเลี่ยนไหมแต่
จะหวานเลี่ยนไหม
หืม
อันเนี้ยเราใช้คำว่าป๊อปคอร์นเบรกแตกคือมันกินแบบอร่อยแต่เพลินๆใช่
กินแล้วไม่หยุดไม่ได้
อืม
แล้วเปิดหนังดูที่บ้านเป็นไง
เพลินมาก
จบนะ เปิดหนังดูที่บ้านเป็นไง รสอื่นๆรสอื่นมีอะไรบ้างคะ
อ่า
ทำงานไปนะ
อ่ะต่อไป
รสต่อมานะคะอันนี้รสชีสคารา
ชีสคาราเมล
ชีสคาราเมลขอโทษนะคะ
เมล
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ
ชิมได้เลยค่ะ
ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะคะ ขอโทษ ขอโทษจริงชีสคาราเมล
ค่ะ
ใช่ชีสคาราเมลก็จะเป็นชีสที่ไม่เหมือนชีสทั่วไป
เราใช้ชีสอ่า
รอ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 
โอ้ ฟ้าไม่
กะจะแกล้ง
กระจาย
เคยทัน
เฟิร์น
กระจาย
ฟ้าไม่เคยทัน
กะจะแกล้งเฟิร์น
ต่อไป ต่อไป
ค่ะช็อกค่ะ super choc
ซูเปอร์ช็อก
ขอโทษนะคะ
คาราเมลช็อกโกแลต
อืม super shock นะคะ
<laughs> ซูเปอร์ช็อกค่ะ
อ่าต้องกิน ต้องกินนะ ต้องกินเออ
super shock เอางี้ ฝากช่องทางหน่อยว่ายังรับตัวแทนจำหน่ายไหมสำหรับป๊อปคอร์นพาเพลินเนี่ย
ยังยังรับสมัครตัวแทนจำหน่ายอยู่นะคะก็ยังไงนะคะติดต่อกันมาที่
อือหือ
Facebook ป๊อปพาเพลินป๊อปคอนเบรกแตกนะคะหรือว่า
ค่ะ อืม
ไอ จี นะคะจะเป็นป๊อปพาเพลินนะคะก็ไลน์ก็ตามนี้เลยค่ะมี at ก่อนนะคะแล้วก็ป๊อปพาเพลินยังไงถ้าเกิดกลัวจะไม่ทันนะคะ
อือหือ อืม อร่อยว่ะ
ถ่ายรูปแคปหน้าจอไว้ได้เลยหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เราพูดถึงรส original แล้วก็รสเอ่อ
ค่ะ
อืม
คาราเมลชีสแล้วก็รสช็อกโกแลต
ค่ะ
เรามีรสพิเศษอีก
อีกสามรสอืมมีรสพิเศษอีกสามรส
ใช่เรามีทุเรียนคาราเมล
ทุเรียนคาราเมล
ทุเรียนคาราเมล
ใช่เป็นรสที่คิดค้นเองเพราะว่าเนี่ยล่าสุดคือบ้านเขาเนี่ยมีสวนทุเรียนไงคะ
ค่ะ ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ อ่า
บ้านเพื่อนบิมเนี่ยคุณติ๊กเนี่ยมีสวนทุเรียน
อืม
เราใช้ทุเรียน
อืม อ่ะแล้วมีรสอะไรอีก
เนื้อเนื้อ
อันนี้
ทุเรียนหมอน
ทุเรียน
อะไรคะ
ทอง
ด้วยอันนี้
อันนี้อะไร
อันนี้กาแฟคาราเมล
กาแฟค่ะ
กาแฟคาราเมล
กาแฟคาราเมล
อันนี้เราเป็นกาแฟสดนะไม่ใช่กาแฟทั่วไปนะคุณ
อือ
ค่ะ
กัดปุ๊บกลิ่นหอมขึ้นจมูก
หือ อร่อยมากอ่ะแล้วสุดท้ายคือ
อืม ทุเรียน
<laughs> อันนี้จะเป็นพริกเผา
พริกเผา
พริกเผาหมูหยอง
หมูหยอง สำหรับสายแซ่บ
เอาง่ายๆวันนี้ใครอยู่บ้านแล้วรู้สึกว่าอยากจะหาอาชีพเพิ่มนะคะก็ฝากป๊อปพาเพลินไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
รับตัวแทนจำหน่ายเขาจะสอนวิธีการทำหมดเลยว่าจะทำยังไง่แล้วขายยังไงโทรไปที่เบอร์
ใช
ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สี่ หก เก้า เก้า สอง นะคะหรือว่า ไลน์ แอดป๊อปพาเพลินนะคะติดตามได้ทั้งใน ไอ จี และ Facebook บอกเลยว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่จะทำรายได้ให้คุณถ้าเราตั้งใจทำดีๆรับรองว่า
ใช่ค่ะ
เรารวยได้แน่นอน
ถูกต้อง
ได้แน่นอนค่ะอย่างหลายคนเนี่ยเข้ามาต้องการเป็นแค่รายได้เสริม
นะคะ ค่ะ
อืม
ทุกวันนี้เป็นรายได้หลักแล้วค่ะ <laughs> ใช่
เป็นรายได้หลักก็เหมือนคุณไงไม่ขายออสเวลไลท์แล้วไงมาขายป๊อปพาเพลิน
อ่าวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ติ๊กแล้วก็พี่บีมากๆค่ะ
อ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ะ
ที่เอาอาชีพดีๆ มาฝากรายการคุยแซ่บโชว์ด้วยติดต่อกันไปที่ป๊อปพาเพลินค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะ
อ่ะค่ะพรุ่งนี้ความสนุกสนานแบบนี้ยังมีอยู่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นแขกรับเชิญแซ่บๆ
ค่ะ
คนไหนติดตามได้ในรายการคุยแซ่บโชว์นี่หมดเวลาแล้ว
ค่ะ
ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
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 ดูคุยแซ่บโชว์จบแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้านล่าง แล้วก็กดกระดิ่งด้านบนนะคะ